สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนแอนนาพูดแล้วความจริงเป็นแบบนี้หลังอัจฉริยะกังขาแม่จิ๋มอาจไม่ใช่แม่แท้ๆแตงโมต้องบอกเลยว่ากลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายๆคนให้ความสนใจและสงสัยกันหนักมากเลยทีเดียวกับเรื่องที่ว่าคุณแม่จิ๋มพนิดาเป็นแม่แท้ๆของแตงโมนิดานักแสดงสาวชื่อดังจริงหรือไม่โดยก่อนหน้านี้แอนนาเพื่อนสนิทของแตงโมก็ได้ออกมายืนยันว่าแม่จิ๋มเป็นแม่แท้ๆของแตงโมอย่างแน่นอนโดยแอนนาเผยว่าคือเรื่องนี้เคยพูดตั้งแต่โมยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ต้นๆเลยเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งคือข่าวมันเคยดังมากเมื่อสิบกว่าปีก่อนคือตอนนั้นคนออกมาโฟกัสว่าเนี่ยแม่แตงโมตัวจริงเขาออกมาแสดงตัวแล้วแต่ในความเป็นจริงคือเรื่องนี้แอนนาเคยคุยกับโมว่าชัวร์ใช่ไหมคนนี้แม่เธอจริงใช่ไหมโมก็เป็นคนยืนยันว่าคนนี้แหละแม่ฉันแม่ฉันที่อยู่กับพ่อฉันคือคนนี้คนเดียวนอกนั้นแม่เลี้ยงไม่เกี่ยวดังนั้นถ้ามีใครบอกว่าคนนี้ไม่ใช่แม่แตงโมฉันขอเถียงเพราะว่าโมเองก็รู้อยู่ตั้งแต่แรกแล้วตอนมีข่าวนี้ออกมาเขาออกมาแก้ข่าวนี้ตั้งแต่แรกคราวนี้ประเด็นต่อมาก็คือเมื่อวานมีการโทรศัพท์คุยกับแม่และคุณแม่ก็ยังพูดอยู่เลยว่าเนี่ยแม่เองเปลี่ยนทนายมาเป็นครั้งที่สี่แล้วคนมองแม่ยังไงบ้างเราก็บอกว่าแม่ไม่ต้องไปสนคนมองถ้าแม่คิดว่าอะไรมีประโยชน์ต่อรูปคดีใครช่วยเราได้จริงจังใครทำหน้าที่ให้แม่ได้เต็มที่แม่ก็เลือกคนนั้นไปจบเรื่องที่ผ่านมาแม่อาจจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในสังคมแม่อาจจะดูไม่ดีแต่ว่าหนูขอให้แม่ทำเพื่อโมนะแม่บอกว่าไม่ต้องกลัวแม่ต้องทำเพื่อโมเนี่ยวันพฤหัสนี้เดี๋ยวจะไปเอาเสื้อผ้าของแตงโมที่บ้านเอามาขายก็ได้เอามาบริจาคก็ได้เพื่อให้มันเกิดประโยชน์เราจะบอกว่าเวลาเราคุยกับแม่นะเราจะเข้าใจแม่หลายๆอย่างแต่เวลาเราเห็นแม่เราจะบอกแม่อยู่เสมอแม่เป็นคนที่แม่อาจจะไม่รู้ตัวที่เวลาแม่พูดออกสื่อแม่ไม่รู้ตัวหลายอย่างเวลาพูดออกไปมันจะเป็นลบเยอะมันทำให้คนออกมาเป็นพระมารดาบ้างหรือว่าแม่บ้างบางคนค่อนข้างออกมาเนกาทีฟกับแม่เยอะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ